เราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1สังกัดเทศบาลเมืองท่าโขลงโดยการนำของนายสุเทพวงษ์แจ้ง นายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลง ดร.กิติมาปีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง1คณะผู้บริหารและบุคลากรที่อำนวยการฝึกซ้อม พวกเราพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สายลมพัดแผ่วยินเสียงระเรื่อเล่นเลงเพลงหวานบัวชูช่ออยู่เต็มลำธารแสนงามตระการสวรรค์บ้านนา สายันคล้อยต่ำเย็นย่ำคำสนธยา นั่งเงาเงาหัวใจแววา อยากให้ลงตา ใจมา สักคน บัวงามชูดอกออกมา ดอกยวนอ่อนไหว ลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมาลัยกอดเป็นกลม ตะวันก็หลบดวงจมหลังดงผักหงสูงคุม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนจูงตาม ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองดังคำเสียงดังต่ำต่ำทุ้มทุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่ง พิงหลังเลียบชายตลิ่ง เพลงรักอ้อยอิง ลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมโรยช่วยแก้มแต่แก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ลมโรยช่วยแก้มแต่แก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้ เหงายิ่ง หอ อบใครมาทิ้ง สักคนสิ โลก